เอาไปดูต่อกันที่เรื่องน่ายินดีของสาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริกันหน่อยนะคะหลายคนได้เห็นโมเมนต์สุดประทับใจหลังจากที่แฟนข่าวเนี่ย แฟนของจั๊กจั่นเนี่ยนะคะคุกเข่าขอแต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมนั่นเองนะคะล่าสุดค่ะเจอตัวขอถามถึงโมเมนต์เซอร์ไพรส์หวานๆกันหน่อยจั๊กจั่นบอกว่าวันนั้นเนี่ยจัดงานวันคล้ายวันเกิดของฝ่ายชายค่ะไม่คิดเลยว่าจะมีโมเมนต์การขอแต่งงานนะคะคือเคยเจอละครอะเล่นละครมาก็เยอะถูกขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเจอจริงๆบอกเลยว่าตื่นเต้นมากค่ะส่วนฤกษ์งามยามดีเจ้าตัวจะจูงมือแฟนหนุ่มเข้าประตูวิวาห์วันที่
ค่ะ
28 พฤษภาคมปีหน้าวางแพลนยังไงกันบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
มันไม่เหมือนกับเวลาเราถูกขอแต่งงานในละครเนอะอันนั้นว่าแบบบางเรื่องเราแบบอินมากอะไรเงี้ยอันนี้ก็เหมือนแบบเขินด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกดีใจที่คนที่เรารักเพื่อนที่สนิทอะไรอย่างเงี้ยพี่ชายอะไรเงี้ยมาเซอร์ไพรส์ก็คือเดินเข้าไปแล้วก็เจอเพื่อนๆเขาแล้วรู้สึกว่าเขาบอกว่าเป็นธีมสีฟ้า แล้วพอเข้าไปเราก็แบบทำไมทุกคนใส่สีขาวหมดแล้วฉันใส่สีฟ้าหนึ่งเขาก็คุกเข่าลงแบบขอได้ไหมแบบขอแต่งงานอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่ได้คิดว่าแบบจะมาขอคือในหัวคิดว่าน่าจะปีหน้าแล้วก็ยังไม่ได้เคยวาดฝันว่าแบบว่าจะมีการขอแต่งงานขอของขวัญได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะแต่งงานกันนะอะไรเงี้ย ไม่ได้ปิดอ่ะเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเราแค่อยากจะให้แน่ใจก่อนเราก็เลยยังไม่เคยลงรูปในโซเชียลอะไรแค่นั้นเองยังไม่ได้วางแผนเลยอ่ะก็เดี๋ยวจะผ่าตัดเข่าวันที่17 ตุลานี้ก็เลยรู้สึกว่าเรื่องธีมเรื่องอะไรอ่ะมัน work from home ได้ค่อยคุยที่บ้านได้แต่งในโรงแรมเนาะ พอรู้สึกว่าถ้าผมมาปุ๊บติดหน้าติดตัวโอ้ฉันไม่ไหวฉันมีประสบการณ์กับการโดนขอแต่งงานแล้วฉากแต่งงานริมทะเลมาแล้วอะไรเงี้ย
เรื่องโรแมนติกเอาไว้ให้ในละครแล้วกันนะแต่ว่าชีวิต่จริงขอในโรงแรมแล้วกันสวยๆจะได้จัดการง่าย
ใช ใช่แล้วค่ะก็เดี๋ยวรอดูงานแต่งอีกทีนึงนะคะ